สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในทฤษฎีง่ายๆใน 5 นาทีนะ วันนี้นะคะ เกดก็มีทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของประเภทของคนนะคะ หรือว่าบุคลิกภาพมาคุยให้เพื่อนๆฟังกัน ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 12 กันแล้วเนาะในเรื่องของทฤษฎีง่ายๆใน 5 นาทีนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าทฤษฎีเนี้ยมันเป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องอะไรนะคะ ในทฤษฎีของ Big Five นะคะ หรือว่า 5 บุคลิกภาพด้วยกันนะคะ Big Five Personality Test นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีชื่อย่ออีกอันนึง บางทีเขาก็เรียกว่า Ocean นะคะ มาจาก O C E A และก็ N นะคะ ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวแรกนะคะ ตัวแรกที่นำ คำที่เรียกในแต่ละบุคลิกภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า 5 บุคลิกภาพเนี้ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลองสังเกตตัวเองไปด้วยนะว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ ตัวแรกนะคะ openness ก็คือคนที่ชอบที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์กล้าลองสิ่งใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของงานศิลปะวัฒนธรรมนะ แล้วก็ชอบในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราทำตัวที่เป็น quiz หรือว่าเราทำตัวที่เป็น test ในเรื่องของอันนี้แล้วเนี่ยแบบทดสอบเนี่ย ถ้ามีคะแนนสูงก็แปลว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเปิดโลกนะในการที่จะทำสิ่งต่างๆ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าถ้าเราได้ข้อนี้ที่มีคะแนนน้อยนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ชอบในการที่จะทำอะไรที่เป็นแบบ งานที่เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือว่างานที่ซ้ำๆหรือในเชิงปฏิบัติซ้ำไปซ้ำมามากกว่าเนาะ ในตัวที่2นะคะก็คือตัว C มาจาก conscientiousness นะคะ conscientiousness ในที่นี้จะกล่าวถึงบุคคลที่มีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีนะในการทำสิ่งต่างๆ คือเป็นคนที่เรียกว่าในภาษาอังกฤษก็คือ well organized ก็คือเหมือนประมาณว่าจัดการได้ดีนะคะ เป็นคนที่เตรียมตัวในการทำอะไรให้เป็นระบบระเบียบนะคะ แล้วก็รู้จักในการที่จะเรียงลำดับในการทำสิ่งต่างๆ ค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยว่างั้นเถอะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้คะแนนในข้อนี้น้อยนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะชิลๆชอบอะไรที่แบบสบายๆนะคะ ไม่ได้บอกว่าไหนดีไม่ดีนะ แต่แค่บอกว่ามันเป็นบุคลิกลักษณะของคน ก็คือว่าถ้ามี conscientiousness สูงเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีระบบระเบียบว่างั้นนะคะ แต่ว่าถ้าคะแนนในข้อนี้น้อยลงหน่อย ก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของการที่แบบสามารถที่จะยืดหยุ่น แล้วก็ทำอะไรที่แบบสบายๆได้นะคะ ในข้อที่ 3 นะคะ ตัว extraversion นะคะ หรือว่าคนที่ชอบในการพบปะพูดคุยนะ หรือว่าออกสังคม เจอคนนู้นคนนี้ไปงานปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ชอบที่จะคุยกับคน ชอบที่จะเขาเรียกว่าอะไร มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ extraversion ซึ่งคนที่ได้คะแนนข้อนี้น้อยก็จะตรงข้ามกับ introvert หรือว่าคนที่ชอบเก็บตัวนะ แล้วก็ชอบที่จะแบบอยู่กับความคิดของตัวเองมากกว่านะคะ ตัวที่ 4 นะคะ agreeableness นะ agreeableness ในที่นี้เนี่ยก็คือคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าอกเข้าใจคนอื่น ก็คือใช้ความรู้สึกค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นก่อนนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของคนอื่นก่อนตัวเองประมาณนี้ แต่ถ้าได้คะแนนในข้อนี้น้อยเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะ ก็อาจจะหมายความว่าคุณอาจจะอยู่ในคนที่เป็นคนคิดอะไรเป็นตรรกะเป็นระบบนะคะ มากกว่าที่จะใช้ความรู้สึกประมาณนั้น ส่วนอันสุดท้ายนะคะ neuroticism อันนี้อธิบายลักษณะของคนที่อาจจะไม่ค่อยมีสภาวะในจิตใจที่มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือว่ามีความวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ แล้วก็ สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันอาจจะออกเป็นทางแง่ลบได้ง่ายอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีข้อดีนะ ข้อดีของการเป็น neuroticism ที่มีคะแนนเยอะเนี่ย ก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังรอบคอบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นความเสี่ยงได้มากกว่าคนอื่น ในขณะที่ถ้ามีคะแนนในข้อนี้น้อยก็อาจจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะ หรือว่าจะเป็นคนที่มีลักษณะถ้า มองในแง่เสียมันก็อาจจะเป็นเหมือนคนที่ไม่ได้ค่อยระมัดระวังตัวสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะใน Big Five Personality Test เนี่ยก็คืออธิบายในเรื่องของคุณลักษณะหรือว่าบุคลิกภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งเราทุกคนนะคะสามารถมี 5 สิ่งนี้ในตัวเอง แต่ว่าจะมีมากหรือมีน้อยเนี่ยแต่ละคนก็จะมีไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับบุคลิกลักษณะบุคคล ซึ่งเกดเนี่ยก็ได้ นำมาสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปทำตัว test นะคะ หรือว่าตัวทดสอบได้ในเว็บไซต์ต่างๆ ก็จะมีให้ทำนะ ก็จะได้รู้ว่าเราได้คะแนนกี่คะแนน ลองทายดูซิว่าของเกดได้เท่าไหร่นะคะ ในข้อไหนของเกดเนี่ย จะได้ตัว openness กับ conscientiousness ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะคือเป็นคนที่ชอบลองทำสิ่งใหม่นะคะแล้วชอบที่จะเรียนรู้นะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเป็นแบบค่อนข้างเป็นระบบระเบียบเป็นไปตามแผน แต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหมก็รู้ตัวว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราแบบ ไม่ได้ระมัดระวังหรือทำอะไรที่มัน ใหม่มากไปอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะนำเราไปสู่อะไรบางอย่างที่เราไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าการที่เราเป็นคนที่มีแบบ conscientiousness เยอะเนี่ย บางทีมันก็จะนำไปสู่การที่เราเป็นคนแบบจริงจัง มุ่งมั่น แล้วก็เครียดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ชวนสำรวจตัวเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะทฤษฎีง่ายๆใน 5 นาทีมีเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ในเรื่องไหนที่อยากให้เกดอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆประมาณนี้นะคะ ก็ยินดีที่จะ รับคอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเกดก็จะแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าทฤษฎีนั้นพูดถึงเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ